วันนี้
มาขายครีม
มาขายครีม
อาหารหมา
อาหารหมา
<laughs> ทำอะไรอยู่
ทำอะไรอยู่
กินข้าวยัง
กินข้าวยัง
พรุ่งนี้ไปไหน
พรุ่งนี้ไปไหน
รถติด
รถติด
พ่อจ๋าแม่จ๋า
พ่อจ๋าแม่จ๋า
หนูให้มากๆนะจ๊ะ
ก็ หมอให้มึงนะจ๊ะ
ไม่ใช่คนตลกนะ
ให้หมดเลย
ที่คุณขำอะไรเนี่ย
นี่คุณขำอะไรเนี่ย
สินค้าเนี่ยดีมาก
สินค้าน่ะดีมาก
ครีมตัวนี้
ครีมตัวนี้
ดีมากนะครับ
ดีมากนะครับ
ดีครับ
สวัสดีครับผม
มีลำโพงบลูทูธ
มีลำโพงบลูทูธ
เฮ้ยกล้องชัดยัง
ให้กล้องชัดยัง
ชัดแจ๋ว
ชัดแจ๋ว
มานั่งนี่
มาเด้งมานั่งนี่
ร้องเพลงให้จบด้วย
ร้องเพลงให้จบด้วย
อ่ะ มา